ต้มไก่พี่น้องต้มไก่มื้อนี้ ต้มส้มไก่ครับ ครับข้างหม้อไว้แล้ว ตะไคร้ข่าลงไปแล้วครับ ไข่ข่าลงไปแล้วต้ม ส้มไก่มื้อนี้ ใส่เกลือใส่เกลือลงไปแล้วครับ รอน้ำเดือดก็เอาไก่ลงครับบัดนี้
อืมก็ครับ
น้ำเดือดเอาไก่ลงครับต้มไก่ครับแซ่บๆครับมื้อนี้ ต้มไก่บ้านครับ ก็สิปิดฝาไว้จักคราวครับ เดี๋ยวจั่งสิมาปรุงครับ ให้มัน สุกก่อนจั่งสิปรุงครับ ใส่มะขามครับใส่มะขาม ขามเปียกครับ ใส่มะขามเปียก
ห้องไผเนาะบาดนี้ ห้องลุงกั้งบ่บาดนี้โอ้ยเอามาลูกมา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 ตั้งไปให้ลุงกั้งก่อน
ตำแจ่วกินครับ
อืม
ต้มไก่นำครับ
เอาตอนจัง
ตอนใหญ่ๆเลยครับผม ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆเลย ต้มไก่บองปลาแดกครับ แจ่วพริกสดครับ ข้าวแลงครับข้าวแลง
อืมเจอหนังจังนัว
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับ ตำแจ่วตำแจ่วพริกสด แซ่บครับ ครับต้มไก่
จะได้เสียบหลายจะน้อยเสียบหน่อย
โอ้เบิ่งนะครับต้มไก่หอมๆครับ ฟดบัวๆอยู่ มาเด้อมากินต้มไก่นำกันครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับใกล้ได้ที่แล้ว รอแป๊บรอแป๊บมาเด้อมากินต้มไก่นำกันครับ พี่น้องเอ้ยมากินต้มไก่นำกันเด้อแซ่บๆครับ